จะต้องทำด้วยศรัทธา ด้วยหิริ ด้วยโอตตัปปะ ด้วยวิริยะ ด้วยปัญญาสำเร็จแล้ว เราก็หมดห่วงในภิกขุนั้น ด้วยคิดว่าบัดนี้ ภิกขุนี้คุ้มครองตนเองได้แล้ว ไม่อาจจะประพฤติละหลวมอีกต่อไปแล้วดังนี้ ทรงฆ่าผู้ที่ไม่รับการฝึก นี่แน่เกสี ท่านเป็นคนเชี่ยวชาญการฝึกม้ามีชื่อดัง เราอยากทราบว่า ท่านฝึกม้าของท่านอย่างไรกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมฝึกม้าชนิดที่พอฝึกได้ ด้วยวิธีละมุนละไมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีละมุนละไมและรุนแรงรวมกันบ้าง เกสี ถ้าม้าของท่าน ไม่รับการฝึก ทั้งด้วยวิธีละมุนละไม ทั้งด้วยวิธีที่รุนแรง และทั้งด้วยวิธีที่ละมุนละไมและรุนแรงรวมกันเล่า ท่านทำอย่างไรกับม้านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมฆ่าม้านั้นเสีย เพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียงแก่สกุลแห่งอาจารย์ของข้าพระองค์พระเจ้าข้า ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าเล่า ย่อมเป็นสารถี ฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีใครยิ่งไปกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงฝึกบุรุษที่ควรฝึก ด้วยวิธีอย่างไรพระเจ้าข้า เกสี เราย่อมฝึกบุรุษที่ควรฝึกด้วยวิธีละมุนละไมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันบ้างเหมือนกัน เกสี ในสามวิธีนั้น วิธีฝึกที่ละมุนละไม คือเราพร่ำสอนเขาว่า กายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของกายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีสุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของวจีสุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนสุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของมโนสุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เทวดา เป็นอย่างนี้อย่างนี้ มนุษย์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ดังนี้ วิธีฝึกที่รุนแรง คือเราพร่ำสอนบอกเขาว่า กายทุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของกายทุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีทุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของวจีทุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนทุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของมโนทุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ นรก เป็นอย่างนี้อย่างนี้ กำเนิดเดรัจฉาน เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เปรตวิสัย เป็นอย่างนี้อย่างนี้ วิธีฝึกทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันนั้น คือเราพร่ำบอกพร่ำสอนเขาว่า กายสุจริต ผลของกายสุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ กายทุจริต ผลของกายทุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีสุจริต ผลของวจีสุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีทุจริต ผลของวจีทุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนสุจริต ผลของมโนสุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนทุจริต ผลของมโนทุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เทวดาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มนุษย์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ นรก เป็นอย่างนี้อย่างนี้ กำเนิดเดรัจฉาน เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เปรตวิสัย เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าบุรุษที่ควรฝึกนั้น ไม่รับการฝึก ทั้งด้วยวิธีละมุนละไม ทั้งด้วยวิธีที่รุนแรง และทั้งด้วยวิธีที่ละมุนละไม และรุนแรงรวมกันเล่า พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงทำอย่างไร เกสี ถ้าบุรุษที่ควรฝึก ไม่ยอมรับการฝึก ด้วยวิธีทั้งสามแล้ว เราก็ฆ่าเขาเสีย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปาณาติบาต ย่อมไม่สมควรแก่พระผู้มีพระภาคมิใช่หรือ แล้วพระผู้มีพระภาคก็ยังตรัสว่าเกสี เราก็ฆ่าเขาเสีย เกสีเอ่ย ปาณาติบาตย่อมไม่สมควรแก่เราจริง แต่ว่า เมื่อบุรุษที่ควรฝึก ไม่ยอมรับการฝึก ด้วยวิธีทั้งสามแล้ว ตถาคต ก็ไม่ถือว่า คนคนนั้น เป็นคนที่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไป ถึงแม้เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน ซึ่งเป็นผู้รู้ ก็จะไม่ถือว่าคนคนนั้น เป็นคนที่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไปด้วย เกสีนี้แหละ คือวิธีฆ่าอย่างดี ในวินัยของพระอริยเจ้า ได้แก่ การที่ตถาคต และเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน พากันถือว่า บุรุษนี้เป็นผู้ที่ไม่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไป ดังนี้ ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ก็สาวกของพระโคดมผู้เจริญ เมื่อพระโคดมได้กล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ ทุกๆองค์ ได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จ ถึงที่สุดอย่างยิ่ง หรือว่าบางองค์ไม่ได้บรรลุ พราหมณ์คณกะ โมคคัลลานะทูลถาม พราหมณ์ สาวกของเรา แม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุ พระโคดมผู้เจริญ อะไรเล่าเป็นเหตุ อะไรเล่าเป็นปัจจัย ที่พระนิพพาน ก็ยังตั้งอยู่ หนทาง เป็นที่ยังสัตว์ให้ถึงนิพพาน ก็ยังตั้งอยู่ พระโคดม ผู้ชักชวน ก็ยังตั้งอยู่ ทำไมน้อยพวกที่บรรลุ และบางพวกไม่บรรลุ พราหมณ์ เราจักย้อนถามท่านในเรื่องนี้ ท่านจงตอบตามควร ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในหนทางไปสู่เมืองราชคฤห์มิใช่หรือ มีบุรุษผู้จะไปเมืองราชคฤห์ เข้ามาหาแล้วกล่าวกับท่านว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าปรารถนาจะไปเมืองราชคฤห์ ขอท่านจงบอกทางไปเมืองราชคฤห์แก่ข้าพเจ้าเถิด ท่านก็จะกล่าวกับบุรุษนั้นว่า มาสิท่าน ทางนี้ไปเมืองราชคฤห์ ไปได้ครู่หนึ่ง จักพบบ้านชื่อโน้น แล้วจักเห็นนิคมชื่อโน้น จักเห็นสวนและป่าอันน่ารื่นรม จักเห็นภูมิภาคอันน่ารื่นรม ซาโบครณีอันน่ารื่นรมของเมืองราชคฤห์ดังนี้ บุรุษนั้นอันท่านพร่ำบอกพร่ำชี้ให้อย่างนี้ ก็ยังถือเอาทางผิด กลับหลังตรงข้ามไป ส่วนบุรุษอีกคนหนึ่ง ไปถึงเมืองราชคฤห์ได้โดยสวัสดี พราหมณ์ อะไรเล่าเป็นเหตุ อะไรเล่าเป็นปัจจัย ที่เมืองราชคฤห์ ก็ยังตั้งอยู่ หนทางสำหรับไปเมืองราชคฤห์ ก็ยังตั้งอยู่ ท่านผู้ชี้บอก ก็ยังตั้งอยู่ แต่ทำไม บุรุษผู้หนึ่ง กลับหลังไปผิดทาง ส่วนบุรุษผู้หนึ่ง ไปถึงเมืองราชคฤห์โดยสวัสดี พระโคดมผู้เจริญ ในเรื่องนี้ข้าพเจ้าจักทำอย่างไรได้เล่า เพราะข้าพเจ้าเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น พราหมณ์ ฉันใดก็ฉันนั้น ที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ ทางเป็นเครื่องถึงพระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ เราผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่ แต่สาวกของเรา แม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุ พราหมณ์ ในเรื่องนี้ เราจักทำอย่างไรได้เล่า เพราะเราเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ท่อนไม้ที่ลอยออกไปได้ถึงทะเล ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอได้เห็นท่อนไม้ใหญ่นั้น ซึ่งลอยมาโดยกระแสแม่น้ำคงคาหรือไม่ ได้เห็นแล้วพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายกราบทูล ภิกขุทั้งหลาย ถ้าท่อนไม้นั้น จะไม่เข้าไปติดเสียที่ฝั่งในหรือฝั่งนอก ไม่จมเสียในท่ามกลางน้ำ ไม่ขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก ไม่ถูกมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกเกลียวน้ำวนวนไว้ ไม่เน่าเสียเองในภายในไซ ท่อนไม้เช่นที่กล่าวนี้ จักลอยไหลพุ่งไปสู่ทะเล เพราะเหตุว่า ลำแม่น้ำคงคา โน้มน้อม ลุ่มลาดเอียงเท ไปสู่ทะเล ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย แม้พวกเธอทั้งหลายก็ฉันนั้น ถ้าพวกเธอไม่เข้าไปติดเสียที่ฝั่งใน ไม่เข้าไปติดเสียที่ฝั่งนอก ไม่จมเสียในท่ามกลาง ไม่ขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก ไม่ถูกมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกเกลียวน้ำวนวนไว้ ไม่เน่าเสียเองในภายในไซ พวกเธอ ก็จะเลื่อนไหลไปสู่นิพพาน เพราะเหตุว่า สัมมาทิฏฐิ มีธรรมดาที่โน้มน้อมลุ่มลาดเอียงเท ไปสู่นิพพาน ครั้นสิ้นกระแสพระดำรัสแล้ว ภิกขุรูปหนึ่งได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเล่าเป็นฝั่งใน หรือฝั่งนอก อะไรชื่อว่าจมในท่ามกลาง อะไร ชื่อว่า ขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก อะไรชื่อว่าถูกมนุษย์จับไว้ อะไรชื่อว่าถูกอมนุษย์จับไว้ อะไรชื่อว่าถูกเกลียวน้ำวนวนไว้ อะไรชื่อว่าเน่าเสียเองในภายใน ภิกขุทั้งหลาย คำว่าฝั่งในเป็นชื่อของอายตนะภายในหก คำว่าฝั่งนอกเป็นชื่อของอายตนะภายนอกหก คำว่าจมเสียในท่ามกลางเป็นชื่อของนันทิราคะ คำว่า ขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก เป็นชื่อของอัสมิมานะ คำว่า ถูกมนุษย์จับไว้ได้แก่ ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ระคนด้วยคฤหัสถ์ เพลิดเพลินด้วยกัน เศร้าโศกด้วยกัน มีสุขเมื่อคฤหัสถ์เหล่านั้นมีสุข เป็นทุกข์เมื่อคฤหัสถ์เหล่านั้นเป็นทุกข์ ประกอบการงานในกิจการที่บังเกิดขึ้นแก่คฤหัสถ์เหล่านั้นด้วยตน ภิกขุนี้ เราเรียกว่า ผู้ถูกมนุษย์จับไว้ คำว่าถูกอมนุษย์จับไว้ได้แก่ ภิกขุบางรูปในกรณีนี้ ประพฤติพรหมจรรย์ โดยตั้งความปรารถนาเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่งว่า ด้วยศีลนี้ หรือด้วยวัดนี้ หรือด้วยตบะนี้ เราจักได้เป็นเทวดาผู้มีศักดาใหญ่ หรือเป็นเทวดาผู้มีศักดาน้อยอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนี้ ภิกขุนี้ เราเรียกว่า ผู้ถูกอมนุษย์จับไว้ คำว่าถูกเกลียวน้ำวนวนไว้ เป็นชื่อของกามคุณห้า ภิกขุ เป็นผู้เน่าเสียเองในภายในคืออย่างไรเล่า คือภิกขุบางรูปในกรณีนี้ เป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทรามไม่สะอาด มีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้ว ก็กินแหนงตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าเป็นคนประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าในเปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมม เหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย ภิกขุนี้เราเรียกว่าผู้เน่าเสียเองในภายในแล กระดองของบรรพชิต ภิกขุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาก่อน เต่าตัวหนึ่ง เที่ยวหากินตามริมลำธารในตอนเย็น สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ก็เที่ยวหากินตามริมลำธารในตอนเย็นเช่นเดียวกัน เต่าตัวนั้น ได้เห็นสุนัขจิ้งจอกซึ่งเที่ยวหากินแต่ไกล ครั้นแล้วจึงหดอวัยวะทั้งหลาย มีศีรษะเป็นที่ห้า เข้าในกระดองของตนเสีย เป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่ แม้สุนัขจิ้งจอก ก็ได้เห็นเต่าตัวที่เที่ยวหากินนั้นแต่ไกลเหมือนกัน ครั้นแล้วจึงเดินตรงเข้าไปที่เต่า คอยช่องอยู่ว่า เมื่อไรหนอ เต่าจักโผล่อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งออก ในบรรดาอวัยวะทั้งหลายมีศีรษะเป็นที่ห้า แล้วจักกัดอวัยวะส่วนนั้น คร่าเอาออกมากินเสีย ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ตลอดเวลาที่เต่าไม่โผล่อวัยวะออกมา สุนัขจิ้งจอก ก็ไม่ได้โอกาส ต้องหลีกไปเอง ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น มารผู้ใจบาป
ต่อไปก็ให้พวกเราตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทปาลโททีโล วันนโทปฏิภาณโท สุขาสตาตาเมตาวิสุขังโสอธิคัจฉติ อายุงทัตตวาปลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยัตตายัตถุปปัชชติติ กาเลทัตันติสัพพัญญาวัตัญญูวิตมัชลา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมานาตัสสะวิปุลาโหติทักขินา เยตัตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนะทักขิณาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโน ตัสสมาทะเทอปติวานะจิตโตยัตถะทินังมหพลัง ปุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
ภิกขุทั้งหลาย ในการใด พวกเธอทั้งหลาย จักเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายอยู่ ในการนั้น มารผู้ใจบาป จักไม่ได้ช่อง แม้จากพวกเธอทั้งหลาย และจักต้องหลีกไปเอง เหมือนสุนัขจิ้งจอก ไม่ได้ช่องจากเต่า ก็หลีกไปเองฉะนั้น เต่าหดอวัยวะ ไว้ในกระดองฉันใด ภิกขุพึงตั้งมโนวิตก ไว้ในกระดองฉะนั้น เป็นผู้ที่ตัณหาและทิฏฐิ ไม่อิงอาศัยได้ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่กล่าวร้ายต่อใครทั้งหมด เป็นผู้ดับสนิทแล้ว